รถเข้าใหม่เอาใจชาวสวนกับรถ ISUZU DMAX ตอนเดียว โฟร์ วิล สายลุยแต่งออฟโรดคันนี้ใหม่เพียงหลักหมื่นผ่อนอยู่เพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น จองวันนี้เพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาท รับโปรช่วยผ่อนอีก ห้า เดือนประวัติดีจัดฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ หรือว่ารถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของเราวันนี้น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่นะคะ อยากจะให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมกันเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ เป็น ISUZU DMAX SPAK เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ เป็น สี่คูณสี่ ตอนเดียว โฟร์ วิล ของเรานะคะ คันนี้เป็นสีที่หายากด้วยนะคะ เป็นสีเทาดำ นานๆจะมีเข้ามา คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นโฉมหน้านะคะ พลิกโลกนะคะ มาพร้อมโลโก้ของ ISUZU DMAX นะคะ ให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ สภาพด้านหน้าของตัวรถเป็นตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ เรายังไม่ได้เก็บสีหรือว่าทำความสะอาดนะคะ อาจจะมีรอยเลอะอยู่บ้างนะคะ คันนี้ไฟหน้านะคะ ก็ใสกิ๊กนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ไฟเลี้ยวต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสภาพด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ว่าน้องแป๊บปรุงแต่งอะไรมาให้บ้าง แต่คันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ ในส่วนของของตกแต่ง เรามีในส่วนของซุ้มล้อนะคะ หรือว่านี่เลยนะคะ ใหม่ๆมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางนะคะ เป็นยางแม็กซีดลายลูกโม่นะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆนะคะ เป็นยางปีใหม่แกะกล่องมาให้เลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ดอกยางหนาร่องลึกแน่นอนนะคะ ขับไปอีกยาวๆไปเลยนะคะ แล้วยังพิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรายังมีในส่วนของนี่เลยบันไดด้านข้างนะคะ ของ ISUZU DMAX นะคะ ออฟโรดนะคะ นี่เลย สภาพสวยพร้อมใช้งานตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ เหมาะมากๆแก่การขึ้นรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมๆของตัวรถนะคะ รถที่น้องแป๊บพามารีวิวทุกคัน รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เป็นรถสวยเดิมๆจากโรงงานแต่เราปรุงแต่งมาให้นะคะ อาจจะมีคราบรอยเลอะบ้างนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ตัวรถเดิมๆแน่นอนนะคะ เช็คจากเม็ดอาร์คกลมๆนะคะ นี่เลยนะคะ เรียงรายทุกจุดเลยคันนี้ก็มีโฟวินเป็นโฟวินนะคะ มีสติกเกอร์ สี่คูณสี่ เดี๋ยวตามมาแป๊บมาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นอกจากสภาพด้านข้างตัวล้อทั้งสี่ล้อแล้วเราก็ยังปรุงแต่งในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ มาให้ด้วยพร้อมลากจูงนะคะ ตรงนี้ใครอยากจะลากจูงเรือลากจูงรถนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์ของเรานะคะ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ สภาพยังดีอยู่ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพอีกด้านข้างนะคะ ฝั่งนี้ให้ดูเห็นแบบรอบๆคันกันไปเลยนะคะ ว่าตัวรถของเราสวยจริง สภาพเดิมๆจริง ปรุงแต่งมาให้นะคะ พร้อมลุยพร้อมเข้าสวนนะคะ สวนทุเรียน สวนปาล์มสวนยางนะคะ เอาอยู่อย่างแน่นอน เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพภายในนะคะ ตัวรถบ่งบอกว่าตัวรถเดิมๆไหมนะคะ นี่เลยเราแกะให้เห็นถึงเม็ดอาร์คนะคะ นี่เลย เดิมๆนะคะ จากโรงงานรถไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน ผู้หญิงอย่างเราตัวเล็กๆก็สามารถดูรถได้เลยนะคะ สภาพภายในนะคะ สะอาดสะอ้านในส่วนของตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะคะ กว้างขวางออกแบบมา หกสิบสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงเลขไมล์กันบ้างนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเลขไมล์ยังน้อยอยู่นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ นะคะ จะเป็นเกียร์ใหม่แล้วนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดพร้อมใช้งานมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ปุ่มปรับ โฟร์ wheel นะคะ เวลาเราใช้เข้าสวนก็สามารถปรับระดับตามความต้องการได้เลยนะคะ สภาพภายในฝ้าด้านบนต่างๆ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ ก่อนออกรถเรามีตรวจเช็คนะคะ สามสิบ รายการให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอน เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพห้องเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพเครื่องยนต์หรือว่าสภาพห้องเครื่องของเรานะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ให้เห็นคานหน้าก็เป็นคานเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนงตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอย แกะรอยแงะต่างๆนะคะ อาร์ตแต้มสียังให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ เรียกได้ว่าสภาพสวยพร้อมใช้งาน ตรวจสอบจากแผ่นเพจได้เลยนะคะ คันนี้สภาพสวยจริงๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง สามพัน นะคะ แรงดีมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่เอาเข้าสวนแบบบอกเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ก็สามารถขับรถตอนเดียว โฟร์ wheel เข้าสวนได้สบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้อีกครั้งนะคะ หากใครสนใจคันนี้ย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะ ISUZU DMAX SPAK เครื่อง สามพัน รถตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ แต่งสไตล์หล่อเท่ๆ พร้อมเข้าสวนกันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ในราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเดือนนี้แป๊บมีโปรโมชั่นเดือน แปด นะคะ เรียกได้ว่าจองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาท รับโปรช่วยผ่อนอีก ห้า เดือน ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน และมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้อีกด้วยนะคะ สาม ครั้ง สามหมื่น กิโล หากใครที่สนใจอยากจะได้รถคันนี้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ รีบโทรกริ้งกลางหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า สนใจแล้วรีบโทรมาจับจองได้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้าคนใดเห็นในช่องทาง YouTube นะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวมาในช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ น้องแป๊บจะมีสิทธิพิเศษให้คุณลูกค้าก่อนใครๆ สนใจแล้วรีบโทรมานะคะ บ๊ายบาย